Kiss for you.
คุณทรงพล คุณณชยาพร ผู้ที่จะมาทำการตรวจประเมินภายในโรงงานน้ำมันพืชนางอัปสรของเรา ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ ขอสวัสดีท่านประธาน คณะผู้บริหาร และก็หัวหน้าแผนกแต่ละท่านนะครับ วันนี้ผมนายทรงพลและคุณณัชยาพร วันนี้พวกเราสองคนเป็นตัวแทนที่จะมาประเมินบริษัทนางอัปสรในวันนี้ ซึ่งเราจะประเมินภายใต้หัวข้อ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง ในหัวข้อเกี่ยวกับการจัดการคุณภาพและสิ่งแวดล้อมครับ
สำหรับกำหนดการในการตรวจครั้งนี้นะคะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาจะเป็นการตรวจแผนกบริหารค่ะ และเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาจะเป็นการตรวจแผนกสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยค่ะ
ท่านใดมีข้อสงสัยไหมครับ หากไม่มีผมจะเริ่มดำเนินการตรวจประเมินครับ
ขอโทษที่ให้รอนานนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับ ข้อกำหนด ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง เนี่ย มีข้อกำหนดเกี่ยวกับบริบทขององค์กร และเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของผู้บริหาร ในเรื่องการจัดทำระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อม และอยากสอบถามท่านครับ ข้อแรกนะครับ ทางบริษัทเนี่ยได้มีการพิจารณาปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ที่เกี่ยวกับระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างครับท่าน
เอ่อสามารถดูจากแผนธุรกิจของโรงงานเราได้เลยนะคะ ซึ่งปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกที่พวกคุณพูดถึงเนี่ย ผมได้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า SWOT เข้ามาช่วยในการพิจารณานะคะ ซึ่งปัจจัยภายในก็คือจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็ง ส่วนปัจจัยภายนอกก็คือโอกาสและอุปสรรคค่ะ
อืม แล้วแล้วจากการพิจารณาตรงเนี้ยครับ ท่านได้เอาไปทำอะไรต่อไหมครับ
ผมได้ใช้ในการกำหนดเป้าหมายหลักระดับองค์กรนะคะแล้วจากการพิจารณาบริบทที่เกี่ยวข้องนี้นะคะ แล้วก็ให้ฝ่ายแต่ละฝ่ายนำไปกำหนดเป็นเป้าหมาย แล้วก็แผนงานต่อๆไปค่ะ
ค่ะ แล้วเป้าหมายที่ว่านี้นะคะ เป็นตัวเดียวที่ระบุไว้ในระบบ ไอ เอส โอ หรือเปล่าคะ
ครับ ผมทำระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยก็เพื่อการปรับปรุง อยากให้มันเป็นหนึ่งเดียวกับธุรกิจ ผมไม่ได้เพียงแค่ต้องการที่จะได้ใบรับรองแต่อย่างเดียว ซึ่งตรงนี้ผมบอกแล้วก็เน้นย้ำลูกน้องเสมอค่ะ
แล้วในด้านสิ่งแวดล้อมได้มีการพิจารณาปัจจัยที่เกี่ยวข้องไหมคะ
เป้าหมายหลักอีกอย่างหนึ่งของเรานะคะก็คือการเน้นสร้างภาพลักษณ์ด้านสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็การปรับปรุงการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งผมเองก็มีแผนที่จะได้รับการรองรับจาก ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง นะคะ
แล้วมีการพิจารณาความต้องการและความคาดหวังของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆนะคะ ในการวางแผนธุรกิจตรงนี้
แน่นอนค่ะผมได้มีการจัดประชุมระดับผู้บริหารนะคะเพื่อพิจารณาว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียของเราคือใครเขาต้องการอะไรแล้วก็มีความคาดหวังอะไรจากเรานะคะรวมถึงมันมีความเสี่ยงยังไงมีโอกาสยังไงถ้าเกิดมีความสำคัญมากพอก็จะถูกนำไปพิจารณาแล้วก็จัดทำเป็นแผนต่อไปค่ะ
อืมถือเป็นนโยบายที่ดีนะครับเนี่ย
ดีมากเลยค่ะ
ท่านครับในการจัดทำระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยท่านได้มีบทบาทสำคัญในการเป็นผู้นำรวมไปถึงการสนับสนุนให้มีการจัดทำระบบนี้ยังไงบ้างครับ
ผมได้ให้นโยบายไปปฏิบัตินะคะแล้วก็มีการประชุมติดตามผลทุกๆเดือนใน Management Meeting นะคะแล้วก็ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยนำผลงานมา present แล้วก็ในทุกๆหกเดือนก็จะมี Management Review อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ครับท่านได้มีการส่งเสริมให้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องยังไงบ้างครับ
ในที่ประชุม Management Meeting ของเรานะคะก็ผมได้พูดเรื่องนี้ตลอดนะคะผมได้ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยไปทำโครงการปรับปรุงมานำเสนอนะคะผู้จัดการฝ่ายเนี่ยก็ต้องไปสอนลูกน้องของตัวเองแล้วก็ดึงลูกน้องเข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะ
อืมท่านครับขอดูเอกสารเกี่ยวกับนโยบายคุณภาพสิ่งแวดล้อมหน่อยครับ แล้วท่านได้มีการสื่อสารภายในองค์กรยังไงบ้างครับ
ผมได้ให้ เอช อาร์ เป็นฝ่ายสื่อสารค่ะเขาก็จะมี บอร์ดข่าวสารของเขาแล้วก็มีการ ประกาศตามเสียงตามสายค่ะ
เราได้มีการสื่อสารออกสู่ภายนอกไหมคะ
ทำนโยบายของเราได้ถูกจัดไว้ในเว็บไซต์ของโรงงานแล้วค่ะ
และคำถามสุดท้ายนะคะ ท่านได้มีการกำหนดอำนาจหน้าที่ขององค์กรยังไงบ้างคะ
นี่ค่ะสามารถดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะผังขององค์กรแล้วก็ผังบริหารงานนะคะส่วนหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละตำแหน่งเนี่ยผมได้มีการกำหนดไว้เป็น job description ค่ะ
อืมครับงั้นก็ขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้มารับการประเมินในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ไปดูที่ฝ่ายบริหารนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายปัญญากรสุนทรศิริครับ เป็นพนักงานบริหารฝ่ายอาชีวนามัยและสุขภาพรวมถึงการบริหารทั่วทั้งองค์กรนะครับ
เอ่อครับ ในแผนกบริหารเนี่ยมีบริบทองค์กรนโยบายด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
ใน การบริหารนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับด้านสุขภาพและ อาชีวนามัยของพนักงานครับ มุ่งหวังให้พนักงานกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับ เพื่อบรรลุเป้าหมายของบริษัท โดยเราได้ดำเนินการ ทำมาตรฐานอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล เพื่อลดผลกระทบจากอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็เราตรวจสุขภาพประจำปี โดยตรวจทั้งสุขภาพทั่วไป แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงที่เกี่ยวกับอาชีวนามัยนะครับ แล้วก็จัดการฝึกอบรมหลักสูตร เรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ประเมิน ลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมและกำหนดมาตรฐานของโรงงานผลิตครับ
อืมครับแล้วในด้านการประเมินลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็กำหนดแผนการควบคุมของโรงงานเนี่ยทางบริษัทเนี่ยมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ในแผนการทางด้านการควบคุมการผลิตนะครับ Input Output ของกระบวนการจะเป็นประมาณนี้ครับ
อืม ครับแล้วในด้านการบริหารคุณภาพทั่วทั้งองค์กรเนี่ยทางองค์กรมีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
การบริหารเพื่อทั้งองค์กรของเรานะครับ เราจะสนับสนุนครับ การเพิ่มผลิตภัณฑ์ให้พนักงานนะครับ โดยใช้หลักการ ห้าสอง และไคเซนครับ
อืมแล้วหลักการห้าสอเนี่ยมันสามารถสนับสนุนเกี่ยวกับนโยบายขององค์กรยังไงบ้างครับ
เราจะทำให้สิ่งแวดล้อมในการทำงานดีขึ้นนะครับ แล้วก็จะลดอุบัติอุบัติเหตุในการทำงานครับ
อืมแล้วในด้านไคเซ็นล่ะครับ
ไคเซนนะครับ ก็คือเราจะเอาเรื่องจากอุปสรรคนะครับ และข้อผิดพลาดที่มีผลกระทบเนี่ยครับ มาปรับใหม่ครับ ก็คือช่วยลดขั้นตอนลดค่าใช้จ่าย แล้วก็หลังจากการทดลองใช้งานครับ เราจะมีการปรับใช้ให้มันดีขึ้นครับ
อืมถือว่าเป็นแผนที่ดีนะครับเนี่ยแล้วจากการนำกิจกรรมห้าสอแล้วก็ไคเซ็นมาช่วยเนี่ยทางองค์กรมีการสื่อสารให้กับพนักงานโดยทั่วไปยังไงบ้างครับ
เราจะทำการแจ้งให้ทราบและปฏิบัติตามครับ แล้วก็เราจะรับส่งความรู้สึกที่ดีให้กันครับ
อืมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะดิฉันเกตเกล้าพุ่มเจริญ
ครับ
เจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายกฎหมายและข้อตกลงค่ะ
ครับไม่ทราบว่าในการกำหนดนโยบายขององค์กรเนี่ยมีการยึดกฎหมายอะไรบ้างครับ
เอ่อทางองค์กรของเรานะคะมีการยึดเกี่ยวกับกฎหมายพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมฉบับที่สองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พรบโรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พรบควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และพรบสาธารณสุขฉบับที่สามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
แล้วมีการดำเนินการนโยบายเพื่อพัฒนาบุคลากรยังไงบ้างครับ
เอ่อทางเรานะคะรับนโยบายจากท่านประธานค่ะค่ะในเรื่องของการจัดอบรมให้ความรู้พนักงานนะคะที่เข้ามาใหม่ตลอดจนพนักงานที่ประจำอยู่แล้วค่ะโดยทางเรานะคะจะจัดฝึกอบรมทุกๆสามเดือนค่ะ
อืมมีเอกสารอะไรให้ผมดูไหมครับ
นี่ค่ะ
อืม ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนวลจันทร์เลิกหลิง เป็นเจ้าหน้าที่บริหารฝ่าย การวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจ รวมถึงการจัดระบบคุณภาพและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ครับในการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจรวมไปถึงการจัดทำระบบคุณภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยทางองค์กรได้มีการพิจารณาหลักเกณฑ์อะไรครับ
ค่ะ ก็จะต้องมีการพิจารณาปัจจัยภายในและภายนอกขององค์กร ที่มีผลกระทบกับผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ ทั้งทางบวกและก็ทางลบ และนี่คือเอกสารการวางแผนกลยุทธ์ทางธุรกิจ รวมถึงการจัดระบบคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ
อืม แล้วทางองค์กรมีการประชาสัมพันธ์ภายในองค์กรยังไงบ้างครับ
ค่ะ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางหัวหน้าแผนกนะคะ หรือว่ารวมไปถึงการติดป้ายถึงติดบอร์ดด้วยค่ะ
อืม ครับขอบคุณครับ
แผนกสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนะคะนางสาววรดาดำรงศรีธรรมก็อยู่แผนกด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยนะคะตอนนี้รับหน้าที่อยู่ดูแลอยู่ฝ่ายนโยบายความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ ก็จากนโยบายบริษัทของคุณนะคะ คุณมีแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ก็นโยบายของบริษัทนะคะก็จะมีหนังสือเป็นคู่มือปฏิบัติงานนะคะสำหรับพนักงานค่ะซึ่งแล้วก็เราเนี่ยจะมีการจัดอบรมพนักงานด้วยค่ะคืออบรมเนี่ยคือจะให้พนักงานได้เรียนรู้วิธีการทำงานที่ถูกต้องนะคะแล้วก็การจัดอบรมนี้นะคะจะจัดขึ้นทุกๆสามเดือนค่ะ
แล้วคุณมีการประชาสัมพันธ์นโยบายนี้อย่างไรคะ
ก็ประชาสัมพันธ์จะมีสองส่วนค่ะส่วนแรกเนี่ยก็คือประชาสัมพันธ์ภายใน ซึ่งประชาสัมพันธ์ภายในเนี่ยคือจะให้คือเราจะมีการให้คำแนะนำสำหรับแต่ละแผนก คือให้ ให้คำแนะนำเนี่ยเพื่อให้แต่ละแผนกเนี่ยได้วางแผนเพื่อที่จะได้บรรลุไปตามวัตถุประสงค์ค่ะส่วนประชาสัมพันธ์ภายนอกก็คือแบบที่สองนะคะจะ
ค่ะ
ให้มีการเข้าร่วมทำกิจกรรมระหว่าง บริษัทแล้วก็ประชาชนที่อยู่โดยรอบค่ะซึ่งกิจกรรมก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะคะก็จะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้บริเวณรอบโรงงานเพื่อที่จะให้ควบคุมมลพิษได้ค่ะแล้วก็กิจกรรมเกี่ยวกับเอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับด้านมลพิษทางสิ่งแวดล้อมแก่ประชาชน
ก็เหมือนประมาณว่าให้คนชุมชนที่อยู่บริเวณรอบๆโรงงานของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วซึ่งเอออันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยรอบๆโรงงานเราดีขึ้นแล้วโรงงานของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วในการผลิตสินค้าของคุณล่ะคะมีการประเมินผลกระทบอย่างไรบ้าง
ก็การผลิตสินค้านะคะคือเราเนี่ยจะทำงานร่วมกับ maintenance ก็คือจะมีการแบบจัดซื้อเอ่อเครื่องจักรแบบใหม่คือเครื่องจักรเนี่ยค่ะคือเราจะใช้
ค่ะ
เครื่องจักรนี้เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ซึ่งการที่เราใช้เครื่องจักรเนี้ยคือมันจะช่วยลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมได้ แล้วก็ประหยัดต้นทุนในการจัดการสิ่งแวดล้อมในระยะยาวได้ค่ะ
ค่ะแล้วคุณมีแผนป้องกันผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
ก็แผนป้องกันนะคะคือเราเนี่ยจะวางแผนแล้วก็เอ่อวางแผนการประเมินเนี่ยค่ะทุกๆสามเดือนเพื่อให้พนักงานเนี่ยมีการตื่นตัวค่ะแล้วก็มีการเข้าใจในสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นแล้วทุกทุกแผนกของบริษัทเลยนะคะต้องรับผิดชอบหน้าที่ทางด้านสิ่งแวดล้อมของตนเองด้วยเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
อืมก็โดยรวมก็ถือได้ว่าสมบูรณ์แบบนะคะในเรื่องของนโยบายของด้านสิ่งแวดล้อมไงก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวทัศนันจันเทศ เป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ค่ะก็ดิฉันนะคะก็อยากจะทราบนะคะว่าของเสียหลักๆในโรงงานของคุณเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ของเสียหลักๆของเราก็จะเป็นกากตะกอนจากพวกเช่นปาล์มหรือถั่วเหลืองนะคะ
แล้วคุณมีการจัดการของเสียของคุณอย่างไรบ้างคะ
คือตอนที่กระบวนการผลิตนี่คือเราจะแยกกากตะกอนกับน้ำเสียออกจากกันนะคะ ตามพระราชบัญญัติ สาธารณสุขอะค่ะ
แล้วของเสียของคุณที่จัดการแล้วคุณเอาไปไว้ที่ไหนคะ
ก็คือจะไปไว้ในส่วนที่เป็นถังจัดเก็บเพื่อรอการหมักไปทำปุ๋ยอะค่ะ เพื่อนำปุ๋ยตัวเนี้ยไปใช้ในโรงงานนะคะ และส่วนน้ำเสียเนี่ยก็คือเราจะเอาไปบำบัดอะค่ะ
แล้วการจัดการของเสียสอดคล้องกับนโยบายของบริษัทไหมคะ
สอดคล้องค่ะ คือผู้บริหารใส่ใจเกี่ยวกับนโยบายทางด้านนี้มากๆเลย และก็ได้ให้ทำข้อกำหนดหรือข้อบังคับขึ้นมาล่ะค่ะ
อืม โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววิชุตามากน้อยนะคะ อยู่แผนกสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยค่ะ
ค่ะก็ดิฉันนะคะก็อยากจะถามถึงว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในความรับผิดชอบดูแลของคุณวิสุตานะคะมีอะไรบ้างคะ
วิสุตา ค่ะ ค่ะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะรับผิดชอบในส่วนของน้ำค่ะ แล้วก็การจัดการ สารเคมีค่ะ
แล้วคุณมีการจำแนกลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับการจำแนกนะคะ โรงงานของเราได้จำแนกเป็น input output ค่ะ แล้วก็จะได้ส่วนของน้ำเสีย แล้วก็ได้ส่วนของสารเคมีค่ะ ส่วนของน้ำเสียก็คือเราสามารถนำไปบำบัดค่ะ ส่วนน้ำดีเราก็จะใช้ในการ recycling นำกลับมาใช้ใหม่ในโรงงานค่ะ
มีในการจัดรูปแบบฟอร์มเป็นเอกสารไหมคะขอขอดูเอกสารได้ไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะ แล้วคุณมีการจัดเก็บสารเคมีของคุณอย่างไรบ้างคะ
ค่ะในการจัดเก็บสารเคมีนะคะ จะ เอ่อใช้หลักการจัดเก็บของกรมโรงงานอุตสาหกรรมค่ะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
แล้วคุณได้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างคะ
ด้านประเมินนะคะเอ่อดิฉันได้จัดทำเป็นแบบสอบถามค่ะ
ทำเป็นแบบสอบถาม
ใช่ค่ะ
เอ่มดิฉันคิดว่า อันนี้น่าจะไม่ใช่นะคะเพราะว่าการประเมินผลกระทบเนี่ยต้องประเมินแบบมีนัยสำคัญแล้วก็ต้องทำตามแบบฟอร์มในการประเมินด้วยซึ่งผลกระทบเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยเราควรที่จะจัดอยู่ในรูปเรื่องของเป็นการเป็นเอกสารนะคะ
อืม
เออไม่ทราบว่าได้ทำหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายณัฐพัฒน์ดาวทองครับ เป็นเจ้าหน้าที่พนักงานแผนกการวางแผนและการเตรียมความพร้อมรับมือเหตุฉุกเฉินนะครับ
ค่ะก็สำหรับแผนกนี้นะคะก็ดิฉันนะคะก็อยากจะทราบว่าถึงเรื่องในของการระบบจัดการในด้านของความปลอดภัยนะคะมีอะไรบ้างแล้วมีการจัดการอย่างไรบ้างคะ
ก็ทางโรงงานของเรานะครับ ได้มีการวางแผนรับมือเหตุฉุกเฉิน เช่น อัคคีภัย
อืม
สารเคมีรั่วไหล แล้วก็เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคของเครื่องเครื่องจักรภายในโรงงานนะครับ
อ่าค่ะ
ก็อย่างแรกนะครับ ทางโรงงานได้มีการรับมือการเกิดอัคคีภัย โดยที่จะมีการติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติ แล้วก็ระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้อะครับ แล้วก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เครื่องดับเพลิงไว้ในหลาย
อืม
ๆ จุด โดยเฉพาะจุดที่มีความเสี่ยงการเกิดไฟไหม้นะครับ เอ่อ
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับจะเอ่ออ้างอิงมาจาก ตามประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมครับ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ และเอ่อ
อันนี้ก็คือในเรื่องของกฎหมายใช่ไหมคะนำกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
ทาง ใช่ครับ แล้วก็ทางโรงงานก็ยังมีการจัดอบรมในทุกๆหกเดือน
อื
นะครับ
ม
เพื่อให้พนักงานได้มีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อต่อไปนะครับจะเป็นการเอ่อ ป้องกันสารเคมีรั่วไหลอะไรพวกนี้นะครับเกี่ยวกับสารเคมี
อ๋อ นอกจากอัคคีภัยแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึงก็คือสารเคมีรั่วไหลค่ะ
ใช่ครับ ก็ทางโรงงานก็จะมีการเอ่อติดป้ายเป็นคำแนะนำแล้วก็ข้อควรระวังของสารเคมีต่างๆครับ แล้วก็จะมีการจำแนกสารเคมีตามพระราชบัญญัติเอ่อการ พระราชบัญญัติ กระทรวงอุตสาหกรรมครับ การเก็บเอ่อสารเคมีที่เป็นอันตรายนะครับ
อืมก็คือว่าในการปฏิบัติของคุณเนี่ยในการจัดการเนี่ยก็คือมีการนำกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็อยากทราบค่ะว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยคุณมีแผนที่จะรับมือยังไงบ้างคะ
ก็ทางนี้ครับทางโรงงานได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าเอ่อถ้าเกิดเหตุการณ์จริงๆนะครับ <coughs> เอ่อขอโทษนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นเอ่อ ให้พนักงานเนี่ยทำตามแผนที่วางเอาไว้ ตั้งแต่ตอนแรกที่เราเตรียมแผนซ้อม
แสดงว่าต้องมีการทำแผนขึ้นมาเพื่อให้พนักงานทราบ
ใช่ครับมีการซ้อมแผน
ค่ะแล้วมีการซ้อมเหตุฉุกเฉินเนี่ยซ้อมบ่อยแค่ไหนคะ
เอ่อซ้อมประมาณหก หกเดือนครั้งหนึ่งก็คือปีละสองครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ
ปีละสองครั้ง ค่ะ เอ่อพอจะมีเอกสารหรือว่าภาพการแสดงของการฝึกซ้อมในการ ฝึกซ้อมเหตุฉุกเฉินไหมคะ
นี่ครับเป็นเหตุเอ่อเป็นแผนการซ้อมครับ
ค่ะ อ๋อก็คือหนึ่งปีก็จะมีการฝึกซ้อมสองครั้งต่อปีเป็นอย่างต่ำใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเป็นอย่างต่ำ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ คุณทรงพลคะจากการที่เราไปตรวจโรงงานน้ำมันพืชตานางอัปสรมาคือดิฉันได้รับหน้าที่ไปตรวจแผนกสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยก็พบว่าแผนกนี้ไม่ได้มีการประเมินปัญหาสิ่งแวดล้อมเลยค่ะและดิฉันคิดว่านี่คือปัญหาที่ใหญ่มาก
อืมองค์กรเขาไม่ได้ทำข้อกำหนดข้อนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมถือว่าเป็นคา major ไหมเลยครับ
ใช่ค่ะ
ครับส่วนผมนะครับคุณณชยาพรที่ไปตรวจฝ่ายบริหารนะครับทางโรงงานนางอัปสรเนี่ยเขามีการจัดทำเอกสารได้ทุกข้อกำหนดที่ฝ่ายบริหารควรมีครับ
ค่ะ อืม
แต่ก็โรงงานเขายังขาดฝ่ายสิ่งแวดล้อมอยู่งั้นก็สมควรให้ ใบคา
ก็ความจริงแล้วแผนกนี้ก็ถือได้ว่าเป็นแผนกที่มีความพร้อมในเรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีแต่ว่าก็มีแค่จุดเดียวเท่านั้นที่ถือได้ว่าเป็นปัญหาอยู่ค่ะ
อืม อืมเราก็หวังว่า ครั้งหน้าที่เรามาตรวจเขาคงจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ทำการตรวจประเมินภายในโรงงานของพวกคุณนะคะก็พบว่าโรงงานของพวกคุณมีข้อผิดพลาดที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดอยู่หนึ่งจุดนั่นเองค่ะซึ่งก็คือโรงงานของคุณไม่ได้ทำการประเมินลักษณะของปัญหาสิ่งแวดล้อมในแผนกของสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยค่ะ
ครับ จากข้อผิดพลาดดังกล่าวนะครับ ที่ไม่ตรงกับข้อกำหนดไว้ทางเราขอมอบใบคาไว้ที่องค์กรของท่านและหวังว่าในการตรวจประเมินครั้งต่อไปทางองค์กรของท่านจะนำข้อผิดพลาดข้อผิดพลาดดังกล่าวเนี่ยนำมาปรับแก้ไขให้ดีขึ้นในวันนี้พวกเราสองคนขอสิ้นสุดการตรวจประเมินเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
งั้นขอขอบคุณผู้ตรวจประเมินทั้งสองคนมากนะคะขอบคุณครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my